เมื่อคุณพบหมายเลข 7898 เป็นประจำ นั่นคือสัญลักษณ์ที่จักรวาลสื่อสารผ่านตัวเลขมาถึงคุณ ประกอบไปด้วยพลังงานของหมายเลข 7 หมายเลข 8 และหมายเลข 9 หมายเลข 7 เกี่ยวข้องกับการตื่นรู้ การพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณ การที่คุณรู้จุดมุ่งหมายของชีวิต เกี่ยวข้องกับภูมิปัญญาภายใน ส่วนหมายเลข 8 เป็นความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ความไม่มีที่สิ้นสุด ความสำเร็จ และเกี่ยวข้องกับภูมิปัญญาภายใน ส่วนหมายเลข 9 เป็นความสามารถทางด้านจิตวิญญาณ ตอนนี้จิตของคุณได้ยกระดับสูงขึ้น คุณสามารถที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้คน เป็นไอดอลในรูปแบบของตัวคุณเอง โดยใช้ทักษะความสามารถที่คุณมีแสดงออกและสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นและตัวคุณเอง เมื่อหมายเลข 7898 มารวมกัน หมายเลข 8 ปรากฏ2ครั้ง ได้ย้ำเตือนพลังงานของหมายเลข 8 ให้มีพลังทวีคูณเป็น2เท่า หมายเลขชุดนี้มีความหมายว่า ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ทำตามใจตัวเอง ทำในสิ่งที่คุณทำแล้วมีความสุข คุณดึงความสามารถที่คุณมีอาจจะมาในรูปแบบของงานอดิเรก สิ่งที่คุณทำแล้วสบายใจ คุณทำออกมาได้ดี และลงมือทำอย่างเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ มั่นใจได้เลยว่า สิ่งที่คุณปรารถนาจะปรากฏขึ้นแน่นอน นอกจากนี้เทวดายังต้องการสื่อสารความหมายของตัวเลข 7 บวก 8 บวก 9 บวก 8 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 32 นำเลขโดด 3 บวก 2 มีค่าเท่ากับ 5 หมายเลข 5 เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ มันจะนำมาซึ่งสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ นอกจากนี้คุณสามารถฟังความหมายของเลข 5 เพิ่มเติมได้จากลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ